ข่าวหน้าฟีดอันนี้มาจากสยามนิวส์นะครับหนุ่มเห็นสองผัวเมียจอดรถข้างทางทำท่าทางแปลกๆตัดสินใจเดินเข้าไปถามนะครับดูจากภาพระยะไกลนะฮะ โอ้จัดหนักกันจริงๆเอ๊ะจัดหนักอะไรไปดูกันเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลเห็นแล้วต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปของสองผัวเมียคู่หนึ่งจอดรถจักรยานยนต์ไว้ท่าทางแปลกๆนะครับจึงตัดสินใจเดินเข้าไปถามโดยเจ้าของคลิประบุว่าไปไม่ไหวจะเต็มคาราเบลนะฮะเจ้าของคลิปเข้าไปสอบถามทั้งคู่ว่าไปเที่ยวหาดนางรำมาแล้วดื่มหนักไปหน่อยกำลังจะกลับบ้านระหว่างทางภรรยาดื่มหนักจอดรถให้ภรรยานอนตักโดยทั้งคู่นอนกอดกันอยู่ประมาณ1ชั่วโมงเจ้าของคลิปเกรงว่าจะเป็นอะไรจึงเข้ามาสอบถามโดยทางด้านสามีบอกว่ารักเมียมากก็ต้องดูแลทางด้านภรรยายังไม่ได้สติลุกไม่ไหวจากนั้นเจ้าของคลิปจึงบอกว่าอย่าเพิ่งไปนะครับเพราะใกล้ๆนี้จะเป็นโรงพักก็คือประมาณว่าอย่าเพิ่งรีบไปเดี๋ยวจะโดนตรวจนะฮะหลังจากคลิปเผยแพร่ออกไปก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิเช่นรักแท้มันต้องแบบนี้ล่ะค่ะคือบอกเอิ้นเพิ่นไปเซาห่มสะก้อนแน่นอนจ้า ดีนะพวกค่อยบอกกินพาค่อยเมื่อได้อยู่สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้นะฮะหน้าก็รู้แล้วฮะหมดสภาพนะครับเรียกได้ว่าอย่างน้อยๆทั้งสองคนก็ทำตามกฎคือเมาไม่ขับนั่นเองอย่างไรก็ขอให้กลับบ้านโดยปลอดภัยทั้งคู่นะครับ